สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะมื้อนี้ มากินข้าวจ้า กินง่ายอยู่ง่ายอย่ากินให้มันยากอยู่บ้านเมืองเขา เห็นบ่ ให้พวกเขาพารถข่อย ร่วมมิตรเขามังสวิรัติ พ่อใหญ่บ่อยู่เฮ็ดงานบ้านแล้วก็หิวข้าวพี่น้อง เฮ็ดงานบ้านจ้าเฮ็ดอัน รีดผ้า งานบ้านบ่มีมื้อแล้ว นั่นก็สิเศร้าเอง ก็เลยมากินข้าวก่อน มื้อนี้แดดดีพี่น้องแดดดีดี เมื่อคืนฝนตก มื้อนี้แดดดี เอาผ้าห่มไปตากฝ้าวซัก มีแดดปีละ สามเทื่อ <laughs> มีช่วงนี้แหละมีแดดพี่น้อง ก็เลยฝ้าวซักเนาะ แล้วพาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เนี่ย กินง่ายอยู่ง่ายอย่าเฮ็ดมันยากพี่น้องเฮ็ดมันยากแค่หยัง คนเราบ่สามารถสร้างภาพไปซุมื้อพี่น้องเนาะ สร้างภาพไปกินหรูอยู่ดีนะ <laughs> บ่แม่นจ้ะอยู่ไสก็คือกันนั่นล่ะอยู่เมืองทอกหม่องเมืองทอก เมืองทอก อยู่เมืองนอกเมืองไทยก็คือกันล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นแต่ว่าเฮามาหาเงินหาทองซื่อๆเมืองไหนก็คือกันเมืองไทยก็คือกัน เมืองนี้ก็คือกัน การเป็นอยู่เนาะการกินกันอยู่เนาะ เพียงแต่ว่าอยู่เมืองนี้นะพี่น้องกินจังซี่แหละพี่น้องกินอยู่ผู้เดียวเด้ ยามแฟนมาอยู่ก็คือต้องอยู่ผู้เดียวนะกันว่า ผู้ใดมีลูกมีเต้าก็อยู่กับลูกกับเต้านะ ก็ผู้ใดบ่มีก็อยู่ผู้เดียวสิ กันบ้านเฮาก็เออมีพี่มีน้องมากินนำกันแล้วมีบ้านนั่นมีหมู่มีพวกซั่นแหละพี่น้องคือจังไงกับบ้านมีหมู่มีพวกแวะมากินนำคนหนึ่งสองคนสิก็ม่วนนะ แต่นี่ก็ต้องอยู่ผู้เดียว ผู้ใดบ้าน โอ้ยจะคือวาสนาดีแท้แต่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา แม่นแม่นบ่ล่ะ <laughs> ให้ข้อยถามกลับแน่ มันแม่นบ่ล่ะ มันวาสนาดีบ่ล่ะนั่น อยู่บ้านเฮาละวาสนาดีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องมันกันว่ากันว่ามีพออยู่พอกินน่ะนะ กันว่ามีพออยู่พอกินนะพี่น้อง ก็บ่อยากจากบ้านเกิดเมืองนอนหรอกพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาละอบอุ่นดีแล้วพี่น้องอยู่ พร้อมหน้าพร้อมตา ก็กินห่อผักอันนี้เอา กินคำใหญ่ๆฝ่าไปเฮ็ดงานอย่างอื่นต่อ เฮ็ดอย่างอื่นต่อพี่น้องเอ้ย มีแต่เวียกแต่งาน กินม่วนใส่ผักเอา คนเงินเขา อันคนก็พ่อมีพ่อกินพ่ออยู่พ่อกินเขาบ่อยากมาเด้อพี่น้อง เขาอยากมาอยู่เขามาเที่ยวซื่อๆพี่น้องเขาอยากมาเที่ยวซื่อๆ เขาไม่ได้มาอยู่พี่นะ เขาก็อยากมาเที่ยวซื่อๆมาเบิ่งอัน เที่ยวชมบ้านเมืองเขาสินะ คันให้เขามาอยู่เขาบ่มาอยู่ดอก คันคนก็มีพ่ออยู่พ่อกินน่ะนะ คันคนนั่น คือจังเฮาเนี่ยเขาก็ต้องมาหาดิ้นรนเนาะ เขาต้องมาดิ้นรน หาต่อสู้เพื่อชีวิตเนาะ และครอบครัวนี่แหละ เป็นไข้เป็นหนาวก็หาหมอยากยากพี่น้อง พ่อใหญ่น่ะแล้วโทรหาหมอแต่วันนั้น โทรหาหมอแต่วันนั้น ศุกร์ พอโทรหาหมอหมอบอกว่าฉันอยู่ อยู่ในอยู่ในคิวคือยังมีคนโทรไปนัดเพิ่นน่ะนะ มีคนโทรไปบุกเพิ่นไหนหมอนี่ต้องบุกนะพี่น้องต้องบุกเพิ่นนะ บ่ได้ว่าเจ็บเอ็นเป็นไข้ก็แล่นปูดไปหาหมอนะต้องบุกเพิ่น พอบุกแล้วก็ โทรไปบุกเสียส่วนที่โทรติดส่วนที่โทรได้โอ้ยจะผู้ใดโทรแน่ ลางคนก็โทรไปก็อธิบายเรื่องโรคเรื่องก็โดนโดนส่วนที่ฮอดคิวเฮา เมื่อวันศุกร์พ่อใหญ่โทรไปได้คิวสิบ เพิ่นเลยบอกว่า มันเป็นระบบ automatic นะอัตโนมัตินะ เออ เธออยู่ในคิวที่สิบนะ คิวที่สิบ ถ้า เธอไม่อยากรอเด้ เดี๋ยวฉันถึงคิวเธอฉันจะโทรกลับในใน automatic เพิ่นเดระบุคันสิเฮ็ดบังซี่นะ พ่อใหญ่ก็เลยว่างสาย พอว่างสายไป พ่อใหญ่ว่าผิดปกติมันโดนแล้วก็เราก็เลยโทรกลับไป บอกว่าอ้าว ตอนนี้บ่รับสายแล้วบ่บ่บ่รับอ่านัดแล้วเธอเธอต้องทาวันจันทร์ หรือวันใดอีกวันข้างหน้าอีกปะนะหรือวันข้างหน้า โอ้ยเนาะ หายากพี่น้องบ่คือบ้านเฮาที่ว่าเจ็บเอ็นเป็นไข้ก็ เจ็บเอ็นเป็นไข้ก็ อุ้มลูกจูงหลานลากกันใส่รถไปหาหมอเลยนะบ้านเฮานะ นี่แหละพี่น้อง อยู่เมืองนอกมีทั้งข้อดีและข้อเสียจังซี่แหละเฮาจะบอกข้อเสียจังซี่ฟังนะพี่น้องข้อดีก็จะมีเออเฮามาเฮ็ดงานหาเงินหาทอง เออ เงินค่าเงินของเขาแพงกว่าค่าเงินเฮา นั่นแหละ นี่แหละคือ ชีวิตคนเฮาก็อยู่ได้ย้อนเงินนี่แหละพี่น้องก็ยังว่าสู้ทนสู้กันเอากันว่า ว่าแม่นจังซั่นน่ะบ่มีคนอยู่ดอก คนไทยเฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็สบายอยู่ อยู่ดีโอเคแต่ว่าเฮามาอยู่นี่เฮาก็ ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ ก็ยังว่าเรื่องเงินเรื่องทองน่ะพี่น้องเอ้ยเฮาต้องสู้ทุกอย่างกับเรื่องนี้ละ อันเรื่องเดียวนี่ละผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะ แต่เรื่องความสะดวกสบายเรื่องอื่นน่ะยากอยู่พี่น้องยาก เรื่องหาเรื่องหาหมอสำคัญเลยนะ บางคนเนี่ยปวดแขวปวดโยน เธอต้องนัดหมอก่อนเธอต้องถานั่นก่อนเธอต้องถานี่ก่อน บางคนเกือบตายค่ะที ทุกความดีมันก็มีคือกันนะพี่น้องบอกบอกไปแล้วเรื่อง ความลำบากก็มีอยู่ใส่กันลำบากกันยังว่ากันว่าคือกันหมดพี่น้อง สิอยู่เมืองไทยสิอยู่เมืองนอกสิอยู่เมืองใดก็คือกัน คันว่า เฮาอยู่เมืองไทยมีงานมีการ เงินเดือนดีนะก็บ่ต้องมากันมีเงิน เงินเดือนแพง ก็บ่ต้องมาคือจังอะได้ยินว่าเมียน <coughs> เขาสิขึ้นเงินเดือนให้ เท่านั้นเท่านี้คือจังอะไรนี้นะเขาประกาศเนาะรัฐบาลใหม่มากก็ได้ ขึ้นเงินค่าแรงให้สำนันสำนี้นะ อันนั้นก็ดี คนเฮาก็บ่ต้องลำบากเนาะ บ่ต้องดิ้นรนออกมาทางนอกประเทศได้มากมายเนาะ ข่อยว่าเกิดปัญหาจังสันอีหลีนะ ดีนะ คันเพิ่นให้ตามที่เพิ่นประกาศไว้ อันพรรคที่เพิ่นชนะนะคันว่าเพิ่นเพิ่นให้จังสันอีหลีน่ะดีสำหรับคนนั้น หาเช้ากินหาเช้ากินค่ำก็จังหมู่เฮาเนาะ ว่าหาเช้ากินค่ำก็พอได้เหลือแน่ บ่แม่นมาเอาเงินเดือนออกมากะ จ่ายค่ารถจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟหมดแล้ว ใส่ค่าอยู่ค่ากินของคนที่ทาอยู่บ้านน่ะมันก็บ่มีเนาะ คันให้ค่าแรงถือหลายก็บ่แม่นเนาะ อยู่นี่มันอยู่ได้ย้อนว่าค่าแรงก็แพง ยามมาส่งไปบ้านเฮาก็เงินเฮาก็ได้เหลือสินะสมมุติเฮาส่งไปบ้านเฮาเงินเงินเฮาก็ ไปแลกเงินเฮาก็ได้หลายนะพี่น้องมันก็เลยว่า มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบเอออยู่ได้จังซี่นะพี่น้องเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจอยู่ได้เนาะ กันว่า ค่าแรงถูก มันสิแม่นล่ะบัดนี้ มันมากับมาสิแม่นล่ะเฮาก็ บ่มีเงินส่งบ้านสิ่งสำคัญก็คือ ส่งครอบครัวค่าน้ำค่าไฟนี่ล่ะอัน อันเรื่องแรกก็คือค่าน้ำค่าไฟน่ะพี่น้องเนาะค่าอยู่ค่ากินนี่ล่ะ อันเหลือก็เหลือจักเล็กจักน้อยก็ได้ส่งครอบครัวในจักน้อยนะพี่น้องนี่น่ะอันเรื่องของเรื่องกันนะ นี่ล่ะ คันว่าบ่มีแนวนี้ก็ คันว่ามีแต่เงินเดือนออกมาก็ ใส่ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ากินค่ารถก็หมดแล้วก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ทั้งบ้านได้บัดนี้กินหยังล่ะ บ่มีเด้บัดนี้ บ่ว่าแต่ พ่อเจ้าแม่ข่อยก็เห็นลูกเต้าไปเฮ็ดงานก็มีความหวังเนาะ ว่าจะได้เพิ่งพาอาศัยค่าแรงจากเงินเดือนจักเล็กจักน้อย พอได้ซื้อชูรสน้ำปลาเนาะ อันเดือนใดก็มิดเดือนใดก็มิดมันก็บ่แม่นน่ะเนาะพูดถึงนะคนเฮาน่ะ คันคนมีความรับผิดชอบนะ คันคนบ่มีความรับผิดชอบก็ก็แล้วไป คันคนมีความคิดก็คิดว่าโอ้เนาะ มันคือบ่พอกินล่ะ พอกินแต่ปากเฮาแต่บ่พอกินพอกินแต่ครอบครัวเฮาแล้ว แล้วครอบครัวพ่อแม่ที่ทั้งหลังล่ะ กินหยังล่ะ สิ ก็วนมาเมืองนอกคือเก่าไปแล้ว พูดตั้งแต่ก็วนมาคือเก่านั่นน่ะ นี่แหละจังอยู่เมืองนอกได้ เพราะว่าค่าแรงก็แพง <coughs> โทษทีพี่น้อง ค่าแรงก็แพง เห็นแล้วก็พอมีเงินเหลือ ยามมาส่งกลับบ้านกะ พอได้เหลือแล้วเฮาก็กินพี่น้ำ พงปุ่นก็ได้กินน้ำนี่นะ ก็เลยว่าเออมันก็มันก็พอได้อยู่อยู่สู่กันได้เนาะ สู่กันได้ งานก็เมื่อยคือกันหมดพี่น้องงานไสก็เมื่อยคือกันหมด บ่ว่าแต่งานใด เมื่อยคือกัน บางคนก็ว่าเฮ็ดงานออฟฟิศม่วนนั่นสิบ่แม่นจ้ะ ออฟฟิศแห่ง เมื่อยทั้งสมองเมื่อยทั้งอัน ความคิดหลายๆอย่าง เฮ็ดงานนั่นนำมัน ในโรงงานอันนั้นก็ ใส่แห้ง บ่ต้องขอความคิดมากมาย ใส่แต่ความจำกับงานที่เฮาเฮ็ดจังซี้ นั่นล่ะ พี่น้องจังใดกะ งานใดก็คือกันนะพี่น้องเนาะ มองได้ก็คือกันหมดทุกอย่างนะพี่น้องงานก็ได้ประเทศใดก็คือกันว่าประเทศเฮาก็คือกัน คันมีอยู่มีกินก็อยู่บ้านเฮาก็ดีแล้วพี่น้อง มีงานที่ดีมีอยู่มีกินก็อยู่บ้านเฮาก็ดีคือกันล่ะเนาะ อยู่ที่ไหนก็ดีเหมือนกันเนาะ จังไหนก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าว กินง่ายอยู่ง่าย และชีวิตจะดี ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางในพี่น้องมื้อนี้ มาพอกัน กินแล้วจะไปเฮ็ดเวียกต่อจ้า จังไหนก็ขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ